สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อันนี้ครับเป็น Honda FD นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ อ่ะเรามาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้นะครับ ได้ลงตามเล่มเลยนะครับ เป็นสีเทาออกจะบอลๆนะครับ เดี๋ยวต้องสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามการใช้งานของมันนะครับ ในตั้งปี สองพันแปด แล้วครับ แต่เจ้าของถือว่า รักษาคุณภาพสีได้ดีได้ดีอยู่นะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่า เจ้าของเก่านะครับ ใส่แม็กมาให้แล้วนะครับผม สวยดีนะครับผม อาจจะมีรอยครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บงานให้นะครับ รอยแม็กนะครับผม เรามาต่อกันด้านท้ายของ Honda FD กันนะครับผมปี สองพันแปด นะครับ อ่า ว่าเป็นไงบ้างครับ คันนี้ ได้ติดตั้ง อ่า ถังนะครับ อ่า เป็นถังโดนัทนะครับผม ติดตั้งมาแล้ว แต่แล้วก็ลงเล่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ครับ ใช้แบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผม สบายๆเลยนะครับผม เรามาต่อภายในของ Honda FD กันนะครับผม ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เบาะด้านคนขับเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำขาดไม่มีขาดนะครับ เบาะคนขับครับ ไม่มีขาดนะครับผม ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังคนขับนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะสวยดูดีเลยนะครับผม ต่อกันด้านคอนโซลของ Honda กันนะครับ มาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค คอนโซลสวยดูดีครับผม ดูดีเลย งานดีนะครับ อ่า จะเป็น แอร์แบ็ก คู่หน้าเลยนะครับผม ส่วนที่พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบหนังนะครับ ยังสวยดูดีอยู่เลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นนะครับ วี ยู เอฟ เอ็ม นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทแป๊บนึงนะครับ ดูว่ามันดี อ่า มีความเย็นขนาดไหนครับ โอเค ผมเปิดแล้วนะครับ โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม ใช้ได้เลย อันนี้อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรามาดูส่วนของห้องเครื่องยนต์ของ Honda กันนะครับ ไป ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับผม เดี๋ยวสักพักจัดการล้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับผม เครื่องยนต์เดินเรียบเป็นปกตินะครับ ใช้งานได้ระยะยาวได้สบายๆนะครับผม เพราะเจ้าของเก่าดูแลมาอย่างดีนะครับ คันนี้นะครับผมได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผม รถมือเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง โอเค ไม่มีปัญหานะครับ เพราะผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้สักพักหนึ่งนะครับผม โอเคครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ โปรโมชั่นออกรถศูนย์บาท หรือเรียกง่ายว่ารถออกรถฟรีดาวน์กันนะครับผม ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ปรึกษาก่อนได้นะครับ ก่อนจัดไฟแนนซ์นะครับ ทางเราดันทุกเคสเลยนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ